ต้มยำอมรินทร์วันพฤหัสบดีนี้พบกับแม่ค้าสายหาผัดไทยดีใจดีดีดีกับการโชว์เมนูผัดไทยรสเด็ดที่ไม่ธรรมดา
คุณค่ะไปทำโชว์รายการไหนอร่อยรายการนั้น
จริงเหรอ
คือรายการบางรายการก็อาจจะเกรงใจไม่กล้าพูดความจริง
ออกมานี่อ้วนออกมานี่
ต้องผัดให้แห้ง
เนี่ยกลิ่นมาแล้วเห็นไหมคุณอ้วน
ใช่ใช่กลิ่นดีมาก
อร่อย
อร่อยไหมคุณอ้วน
อร่อยเลย
และมาชิมเมนูสาคูไส้ไก่เจ้าดังจากร้านต้นสาคู
เมนูสาคู signature ของร้านเลยก็ต้องต้องเป็นเมนูสาคูไส้ไก่ครับลักษณะเด่นก็คือแป้งต้องบางครับไส้ต้องแน่น
ความโดดเด่นของเขาก็คือสาคูเป็นสาคูแท้จากต้นสาคู
และนี่ตัวไฮไลท์เลยครับเป็นสาคูต้นเปียกมะพร้าวอ่อนเมนูสาคูที่ร้านทุกรายการเราจะทำใหม่สดทุกจาน
ห้ามพลาดเที่ยงครึ่งในต้มยำอมรินทร์
ที่ต้มยำอมรินทร์